สาปกระสือ เสียงไก่ขันแว่วมากับสายลมหนาวยามเช้ามืด ฉันสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับกลิ่นคาวเหม็นคลุ้งที่ติดอยู่ปลายจมูก ความรู้สึกแรกเมื่อได้สัมผัสกับกลิ่นที่ไม่ใคร่จะเป็นที่ต้องการของคนทั่วไป คือคลื่นไส้อยากจะอาเจียน มันคงจะน่าดีใจ เพราะอาการดังกล่าวเป็นอาการปกติของมนุษย์ทั่วไป แต่กับฉันมันไม่ใช่เช่นนั้น เพราะต้นตอของกลิ่นคาว คือคราบเลือดเกิดกลังที่จับแห้งอยู่ตามขอบปาก บางครั้งก็เต็มคางไม่ต่างกับคนเจ็บหนัก เพียงเท่านี้ก็น่าจะเดาได้แล้วว่า ฉันไม่ใช่คนปกติทั่วไป ฉันเป็นมนุษย์มีกรรม ฉันเป็นกระสือ วิบากกรรมที่ฉันกำลังเผชิญ มันเริ่มต้นขึ้นเมื่อ2 ปีก่อน วันหนึ่ง แม่มาเกิดเกล้าที่เลี้ยงฉันมาด้วยความยากลำบากตั้งแต่ฉันยังแบเบาะเนื่องด้วยว่าพ่อแท้ๆทิ้งท่านไปมีผู้หญิงใหม่ที่สวยและรวยกว่า แม่ของฉันจึงต้องตากตำทำงานเลี้ยงดูให้ฉันเติบโตขึ้นเป็นผู้เป็นคนจนกระทั่งอายุได้18 ปี แรมเอ้ยมาหาแม่ตรงนี้หน่อยลูก เสียงเรียกที่โหลยลาได้มาจากห้องชั้นใน ซึ่งแม่ฉันที่ป่วยออดๆแอดมาเกือบเดือนนอนพักอยู่ ฉันทิ้งงานเรือนตรงหน้าเล่นเข้าไปหาเพราะคิดว่าแม่ต้องการสิ่งใดที่ไม่สามารถหยิบจับด้วยตัวเองได้จึงหวังพึ่งฉัน จ้าแม่อยากได้อะไรหรือจ๊ะ แม่ผู้เฒ่าชราเมื่อเห็นหน้าฉันก็กวักมือเรียกให้นั่งลงข้างๆ ฟูกเก่าค่ำคลาที่อบอวลไปด้วยกลิ่นยาหอมยาลมตามภาษาคนแก่ ท่านใช้มือเหี่ยวแห้งลูบไล้ไปตามใบหน้าของฉันด้วยความเอ็นดู จังหวะนั้นฉันรับรู้ถึงอาการสั่นเทิ้มจากอาการของสังขารที่โรยลา ฉันใจกระตุกวาบเพราะครั้งนี้มันรุนแรงกว่าที่เคย ปากสั่นซีดเสียวเพเยอยิ้มน้อยก่อนจะเปล่งเสียงแหบแห้งออกมา พาให้สะท้อนใจ เหนื่อยไหมลูก กลางวันทำงานก็เหนื่อยมากพอแล้ว กลางคืนยังต้องมาดูแลแม่อีก ไม่เลยจ้ะแม่ ฉันปฏิเสธ มันหาใช่คำพูดที่ปั่นแต่งขึ้นมาเพื่อความสบายใจของบุพการีไม่ แต่มันมาจากความในใจและความเสแสร้ง ฉันไม่เหนื่อย แม่ให้ฉันมาคนเดียวเหนื่อยกว่านี้เป็นร้อยเท่า แม่นิ่งยิ้มอ่อน ท่านอยู่ในท่านั้นนานจนฉันใจหายนึกว่าสิ้นลมไปแล้วต่อหน้า จนกระทั่งท่านถอนหายใจ ฉันจึงได้โล่งอก นั่นสินะ เองยังไม่เคยเห็นหน้าพ่อของเองเลย เรื่องราวเกี่ยวกับเขา เองก็ไม่เคยรับรู้มากไปกว่าเขาทิ้งเองกับแม่ไปตั้งแต่เองยังเล็ก ชื่อและ ฉันไม่อยากรู้จ้ะ ฉันโผล่ขึ้นขัดก่อนที่แม่จะพูดต่อ ฉันไม่อยากรับรู้เรื่องใดๆของคนคนนั้น คนที่ทิ้งให้แม่ลำบากมาตั้งหลายสิบปี อย่าพูดแบบนั้นลูก แม่ปามบีบมือฉันเบาๆ ถึงยังไงเขาก็เป็นพ่อ อย่าพูดแบบนั้น มันจะเป็นบาปติดตัวเองได้ ฟังแม่นะ ตั้งใจฟังทุกอย่างให้ดี แม่บอกฉันด้วยน้ำเสียงจริงจังในตาวาว ซึ่งตั้งแต่จำความได้ ฉันไม่เคยเห็นแม่ในลักษณะนี้มาก่อน บอกจากใจเลยว่าฉันหวาดกลัวท่านขึ้นมาจับจิต เรื่องราวที่แม่เล่านั้น เป็นเรื่องราวความหลังเมื่อครั้งที่พ่อกับแม่ยังอยู่ด้วยกัน เดิมทีแม่เป็นคนนครสวรรค์ พบรักกับพ่อที่ลพบุรี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพ่อ แม่มารับจ้างทำสวนกับตาและยาย ทั้งคู่พบกันและหลงรักกันทันทีตั้งแต่แรกเห็น เมื่อความรักสุกงอม พ่อก็เอ่ยปากขอแม่แต่งงาน สินสอดค่าดองไม่ต้องเสียสักบาท ผูกข้อไม้ข้อมือกันแบบง่ายๆ เมื่อหมดหน้ารับจ้าง ตาและยายกลับบ้าน แต่แม่อาศัยอยู่กับพ่อที่นี่ ผ่านไปปีกว่าโทรเลขแจ้งข่าวร้ายก็มาถึงมือแม่ ตาและยาย ตาในกระท่อมเนื่องจากไฟไหม้ สันนิษฐานว่าอาจเกิดจากตะเกียงน้ำมันก๊าซหรือไม่ต้นเพลิงเกิดขึ้นที่ห้องครัว และลามไปส่วนอื่นของตัวบ้านซึ่งเป็นไม้ แม่เสียใจมาก แต่ก็ไม่ได้กลับนครสวรรค์ เพราะโทรเลขจากญาติบอกอย่างละเอียดว่า บ้านของแม่ไม่เหลือสมบัติพระสถานอะไรให้เก็บกู้ได้เลย ขนาดร่างของสองผู้เฒ่ายังไม่จนเหลือแต่กระดูกเพียงไม่กี่ชิ้น อีกอย่าง ตอนนั้นแม่เริ่มตั้งท้องอ่อนๆพ่อจึงไม่อยากให้เดินทางไปไหนมาไหน กลัวจะเกิดอันตรายกับลูกในท้องซึ่งก็คือฉัน หลังจากข่าวร้ายนั้นผ่านพ้นไปได้ไม่นาน เรียกว่าไม่ถึงอาทิตย์เสียด้วยซ้ำ เรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นกับพ่อและแม่ พ่อและแม่เริ่มฝันประหลาด พ่อฝันว่าพบตัวเองเดินอยู่บนถนนดินแดงสายเล็กๆ ซึ่งไม่รู้ว่าปลายทางไปบรรจบที่ใด และต้นทางมาจากไหน รู้แต่ว่าที่พ่อเดินไม่หยุดฝีเท้านั้น มีจุดประสงค์ เพียงแต่ไม่รู้ว่าจุดประสงค์นั้นคืออะไร ขณะกำลังเดินไปเรื่อยๆอยู่นั่นเอง พ่อพบว่าข้างทางไม่ไกลมากมีเถียงนาของใครสักคนปลูกเด่นเป็นสง่าให้เห็นอยู่ และบนเถียงนาเตี้ยๆนั้น ก็มีใครบางคนนั่งนิ่งอยู่ด้วย พ่อรีบตรงเข้าไปหวังถามไถ่ทิศทาง แต่แล้วก็ต้องยิ้มกว้าง เมื่อเห็นว่าคนที่นั่งอยู่นั้นไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นคือ เมียของตนหรือก็คือแม่ของฉัน แต่ไม่ว่าพ่อจะซักถามเพียงใด แม่ก็ไม่พูดด้วย เอาแต่มองพ่อด้วยสายตาเย็นชาไร้ความรู้สึก หนำซ้ำไม่ว่าพ่อจะพยายามปีนขึ้นเถียงนานั้นสักเท่าไหร่ ก็ไม่สำเร็จ ทั้งที่มันสูงเพียงเอวของพ่อเท่านั้น แต่พอลงมือปีนกลับไม่มีแรงขึ้นมาเฉยๆ ลองเรียกให้แม่ช่วยหรือลงมาหาเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นผล กำลังยักแยยักยันปีนอยู่นั้นเอง พอเงยหน้าขึ้น ก็พบแม่ยื่นหน้าใกล้จนต้องตกใจ แม่เจ้าเขม็งด้วยสายตาขาวขุ่นเย็นชาดังปลาตาย ซ้ำยังมีใครอีกคนเกาะคออยู่ด้วย หน้าอีกหน้าที่แนบอยู่ข้างๆหน้าของแม่ ซีดเผือกขอบตาดำค้ำแต่ยังคง ลังเขาของคนที่พ่อรู้จักเอาไว้ นั่นคือ ยาย พ่อสะดุ้งตื่นจากความฝันน่ากลัว พร้อมกับเสียงม้าเห่าหอนที่ด้านนอก มันเย็นเยียบยานหวยหวนจนหน้าขนลุก แสงสลัว จากจันกระจ่างด้านนอกสาดส่องเล็ดลอดบานหน้าต่างที่เปิดรับลม พ่อมองไปข้างตัวโดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ต้องสะดุ้งเฮือกถอยกูจนหลังชิดผนังร้องเอะอะดังลั่น เพราะแม่ที่กำลังหลับสนิทปิ่มสุขอยู่ในสภาพไร้หัว พี่เป็นอะไร แม่สะดุ้งตื่นด้วยหน้าตาหลาเหลือ จากเสียงโครมครามและเสียงเอะอะโวยวายของพ่อ หลังจากตั้งสติได้ก็พบว่าแม่ปกติดีทุกอย่าง จึงคิดว่าแสงและเงาที่ไม่ชัดเจน หรือไม่ก็เกิดจากความผ้ามัวขี้ตาทำให้เกิดภาพแบบนั้น เปล่าเปล่าพี่ฝันร้ายเท่านั้น พ่อบอกปากคอสั่นเข้าไปโอบกอดแม่เอาไว้ แล้วหลับไปด้วยกันจนกระทั่งถึงเช้า ตามปกติของแม่ คือตื่นก่อนนอนที่หลัง แม่ลุกขึ้นมาตอนเช้าในการที่ไม่ค่อยสู้ดี รู้สึกเหม็นคาวอยากอาเจียน ทีแรกแม่คิดว่าเป็นอาการของคนท้องทั่วไป แต่เมื่อสำลอกสิ่งที่มวนท้องออกมา แม่ต้องตกใจถลึงตาเหลือก เพราะมันคือเศษเนื้อชิ้นดิบๆที่ยังไม่ทันได้ถูกย่อย แม่เก็บเรื่องนี้ไว้ตลอดทั้งวัน ความน่าสะพรึงที่เกิดขึ้น เช้ามืดวันนั้นมาพร้อมกับผื่นแปลกๆที่ผุดขึ้นรอบคอ แม่เกาจนมันเป็นแผลเลือดซิบ เดือดร้อนพ่อต้องหายามาทาให้เพราะความเป็นห่วง คืนต่อมาพ่อไม่ได้ฝัน ยังคงนอนหลับสบาย แต่เป็นแม่ แม่ฝันว่าตัวเองล่องลอยไปในอากาศผ่านฟากฟ้ายามราตรี เบื้องล่าง แม่มองเห็นหลังคาบ้านของคนนั้นคนนี้ ท้องไร่ท้องนาสระน้ำทุกอย่างเหมือนจริงอย่างน่าประหลาด แม่ไม่ได้เห็นว่าตัวเองในความฝันเป็นสัตว์ชนิดใด แต่เดาเอาว่าต้องเป็นสัตว์ปีกขนาดใหญ่อย่างแน่นอน นอกจากนั้น เหล่าหมานับสิบตัวของชาวบ้าน ยังเห่ากันโชกหอนหวยหวน วิ่งไล่ตามเมื่อแม่ลดระดับการบินลงต่ำกว่ายอดไม้ จังหวะนั้น แม่รู้สึกหิวและหงุดหงิด จึงวกกลับไปจัดการหมาตัวหนึ่ง ซึ่งจำได้ว่าเป็นไอ้ด่าง หมาของคนข้างบ้านซึ่งเชื่อกับแม่เป็นอย่างมาก หมาที่แม่ให้ข้าวให้น้ำเล่นกับมันทุกวัน บัดนี้ร้องเอ่งๆด้วยความเจ็บปวดอยู่ในปากแม่ และแม่เองก็หาได้เห็นอกเห็นใจมันไม่ บอกตัวเองว่าหิวก็หายอยากกินมันให้เร็วที่สุด แต่เนื่องจากมันเป็นเขตหมู่บ้าน จึงได้แต่ลอยเอื่อยๆขึ้นไปในอากาศ และพุ่งตัวไปตามท้องไร่ท้องนา วกกลับเข้าสวนกล้วยของชาวบ้าน ที่สุดก็วนกลับมาข้างบ้านของตัวเอง ไอ้ด่างเงียบเสียงไปนานแล้ว พ่อแม่ฝังเขี้ยวลงไปที่คอของมัน พอมาถึงสวนข้างบ้าน แม่ก็เหินทิ้งมัน ซากไอ้ด่างลงพื้นอย่างแรง ก่อนจะล่อนวนเป็นวงกลม แล้วผู้ก็หาซากของมันด้วยความกระหายหิว ภาพทุกอย่างตัดไปตั้งแต่นั้น ตื่นเช้าขึ้นมา แม่ก็มีอาการแบบเดิม เหม็นคาวและสำรอกของเก่าในท้องออกมาเป็นจำนวนมาก และมันก็เป็นซากชิ้นเนื้อขาวๆเช่นเดิมอีก แต่คราวนี้ขณะแม่ล้างหน้าแล้วมองตัวเองในกระจกก็แทบเป็นลมทั้งยืน เพราะหน้าของแม่เปื้อนไปด้วยเลือดสดๆแม่เริ่มตระหนกขึ้นมาทุกที แต่ก็ยังพยายามเก็บทุกอย่างเอาไว้ สายๆพ่อไปรดน้ำผักกลับบ้านเข้ามาด้วยสีหน้าไม่สู้ดี บอกว่าไอ้ด่างตายแล้ว ซากของมันเละเทะ หน้าสีสะเอียนพวงไส้ถูกลากออกมาขบกินข้างนอก พ่ออนาจใจจึงฝังมันเอาไว้ที่ข้างสวนโดยไม่ได้บอกป้าข้างบ้านให้รู้เรื่อง เรื่องมันมาถึงจุดเลวร้าย เมื่อคืนหนึ่งแม่ฝันว่าตัวเองลอยเป็นอากาศเช่นเคย แม่รู้สึกตัวเบาสบายแต่เต็มไปด้วยความหิว คืนนี้แม่ไม่ได้อะไรกินเหมือนเช่นทุกครั้ง ขณะกำลังกลับบ้าน แม่พบว่ามีคนยืนนิ่งอยู่ข้างมันในมุมมืด แม่พุ่งตรงเข้าไปหาด้วยความหิว และก่อนที่จะพุ่งเข้ากัดที่คอ แม่ทันเห็นว่าเป็นพ่อที่ยืนตาเหลือกน้ำตาไหลพราก แม่แกะกระชากดูดกินทั้งเลือดทั้งเนื้อของพ่ออย่างอร็ดอร่อย ไม่ได้ยีละต่อเสียงร้องโหยหวนที่เงียบลงอ่อนแรงทีละน้อยของพ่อเลย ตื่นเช้ามาแม่พบว่าพ่อหายไปจากที่นอน สังหรณ์ใจไม่ดีจึงตรงไปข้างบ้าน และก็พบพ่อนอนอยู่ที่นั่นจริงๆ แม่เสียใจมากรู้แล้วว่าตัวเองไม่ใช่คน และพ่อต้องตายอย่างน่าอนาถก็เพราะแม่ ตั้งแต่นั้น แม่จึงเลือกที่จะไม่มีใครอื่นอีก ด้วยว่ารักพ่อสุดหัวใจไม่อาจมีใครแทนที่ได้ ท่านอุ้มท้องและคลอดฉันออกมา เลี้ยงดูฉันด้วยความรัก และคอยโกหกว่าพ่อหนีแม่ไปมีคนอื่นตั้งแต่ฉันยังเล็ก พ่อไม่อยากให้ถามถึง ท่านปวดหัวใจเมื่อได้ยินเรื่องของพ่อ ฉันได้ฟังแล้วก็นิ่งไป ที่แม่พูดหมายความว่าอย่างไร แม่เป็นตัวอะไรกันแน่ ขณะกำลังสงสัยอยู่นั่นเอง จู่ๆแม่ก็ค่อยถอดหัวทีละน้อย เองกับแม่ก็เป็นเหมือนกัน ตอนนี้เองอายุ 18 แล้ว คำสาปที่ตระกูลเราต้องแบกรับมัน จะก่อตัวและฝังรากลึกในตัวเองนับจากวันนี้ แม่พูดขณะที่ถอดหัวลากพวงไส้และเครื่องในออกจากร่างกาย ลอยสูงขึ้นจนหัวแทบจะหลดเพดาน ฉันไม่ได้เงยหน้ามองแม่อย่างที่ควรจะเป็น แต่กลับเห็นทุกอากัปกิริยาของแม่อยู่ในระดับสายตา จังหวะนั้นฉันเห็นเงาตัวเองในกระจก ตัวฉันที่ไร้ร่างกายมีเพียงหัวกับไส้ไม่ต่างจากแม่ ไม่ต้องตกใจนะลูก ถึงมันจะเป็นคำสาปแต่มันก็เป็นคำสาปที่จะทำให้พวกเราหลุดพ้นจากความเป็นมนุษย์ นั่นเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดที่ฉันเผชิญอยู่จนถึงตอนนี้ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ